ความสำเร็จของงานจัดซื้อคืออะไรอ่ะแล้ว ความหมายของงานจัดซื้อจริงๆมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวครูจะบอกคุณความสำเร็จของงานจัดซื้อก็คือเป็นระบบตรวจสอบได้ง่ายเข้าถึงสามอย่างเนี้ยที่ครูทำมาถ้าจัดซื้อไม่เป็นระบบคุณ save cost ไม่ได้แน่นอนซื้อเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยไม่ได้มีการ control ไม่ได้มีการควบคุมดูเจ๊งคือ ทำให้คนอื่นรวยว่างั้นแล้วตรวจสอบไม่ได้ทุจริตแน่นอนถ้าตรวจสอบไม่ได้แล้วจัดซื้อเข้าไม่ถึงด้วยมันก็ล้อไปกับตรวจสอบไม่ได้คือมันมั่วไปหมดตรวจสอบไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นอะไรอันเนี้ยก็ทุจริตแน่นอนดังนั้นอันเนี้ยเป็นความสำเร็จของงานจัดซื้อที่ครูมองมันต้องเป็นระบบตรวจสอบได้ง่ายเข้าถึงแล้วในระบบนั้นที่ครูบอกมันก็จะมีหัวใจของการซื้อซื้อให้ได้คุณภาพซื้อให้ตรงเวลาจำนวนที่ถูกต้องส่งถูกสถานที่กับซัพพลายเออร์ที่เหมาะสมอ่ะล้อเข้าไปอยู่ในนั้นอีกแล้วความหมายของงานจัดซื้อมันคืออะไรมันก็คือซื้อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของบริษัทบริษัทคุณวัตถุประสงค์ก็คือเฮ้ยฉันต้องการลด cost แบบสุดๆเลยเพราะสินค้าที่ฉันผลิตออกไปขายข้างนอกเนี่ยมันเป็นตลาดล่างดังนั้นต้นทุนมันต้องต่ำที่สุดแค่ของใช้ได้เป็นพอแต่บางบริษัทวัตถุประสงค์บอกเฮ้ยของฉัน high-end นะเว้ยของมันก็ต้องมีแบรนด์มันต้องมี cer มีอะไรรองรับกับตัวสินค้า raw mat ทั้งหลายที่เอาเข้ามาผลิตดังนั้นวัตถุประสงค์ต่างกันเนี่ยค่ะความหมายของงานจัดซื้อก็คือซื้อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของบริษัทจริงๆความหมายของงานจัดซื้อมีกูรูหลายท่านบอกอันนั้นก็ใช้ได้ค่ะคุณเป็นผู้เสพคุณเป็นผู้เอามาพัฒนาตัวเองคุณเอามาหลอมรวมเป็นตัวคุณแล้วก็ทำให้ มันเป็นความรู้ของคุณไปได้เลยเอามา adapt เอามารวมเอามาดูซิว่าสิ่งไหนมันตรงจริตกับคุณคุณก็ทำแบบนั้นคุณก็เชื่อไปในแบบนั้น เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ครูบอกว่าความหมายของงานจัดซื้อของครูที่ครูทำมามันเป็นแบบนี้เป็นระบบตรวจสอบได้ง่ายเข้าถึงแล้วถ้าคุณทำจัดซื้ออยู่เป็นผู้จัดการผู้บริหารคุณต้องเรียนรู้ในงานที่คุณทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าทุกปีศักยภาพคุณมีผลกับเงินเดือนของคุณถ้าคุณยังทำแบบเช้าชามเย็นชามไปเรื่อยๆคุณมีแต่จะถอยหลังลงถ้าคุณรักการพัฒนาตัวเองคุณก็ต้องใฝ่คุณก็ต้องใฝ่หาความรู้เติมความรู้ตัวเองอยู่เรื่อยๆกูรูทั้งหลายที่เขาสอนในสิ่งที่มันตรงกับเป้าหมายคุณจงเก็บเกี่ยวแล้วเอามาทำให้ตัวเองเติบโตในเรื่องงานจัดซื้อแน่นอนครูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้คุณเติบโต ตอนนี้คุณเอื้อมถึงได้ง่ายๆ หนังสือที่ครูทำมา บางคนคอร์สครูลูกศิษย์ครูบอก ครูเดี๋ยวหนูขอเก็บตังค์ก่อนนะ เพราะว่าคอร์สครูก็ราคาค่อนข้างสูง ครูให้คุณค่ามากกว่าราคาที่คุณจ่ายเข้าไปให้ครูในคอร์สครูตอนนี้โชคดีมากๆที่ใครเรียน เพราะคุณจะได้เรียนสองเด้ง ได้เรียนภาคหนึ่งด้วยที่ครูทำ แล้วก็ได้เรียนภาคสองที่ครูจะอัพเข้าไป แล้วตอนนี้หนังสือครูก็มีออกมา คุณเอาไปเรียนรู้ตรงนี้ได้เลย หนังสือครูรวบรวมมาสองปี ครูเกาจน เกาแล้วเกาอีก จนมันแบบโอ้โหสุดแล้ว ตอนนี้สุดแล้ว คุณอ่านแล้วคุณจะเข้าใจได้ง่าย มันเป็นทฤษฎีที่คุณเอาไปตั้งต้นได้เลย ยังไงก็เรียนรู้แล้วพัฒนา เพราะสิ่งนี้มันจะทำให้คุณเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆ อย่าหยุดการพัฒนาตัวเองตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ คุณจงทำตัวให้มั่งคั่งร่ำรวย ทำให้ครอบครัวทำให้ตัวเองมีความสุขอิ่มเต็ม แล้วคุณจงเผื่อแผ่ไปข้างนอก แล้วคุณจะยิ่งมีความสุขมากๆ ยังไงก็เรียนรู้เนาะ ขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วขอให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ